บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัลลอฮ์ตอบรับทุกดุอาแต่ทำไมเรายังไม่ได้ตามที่ดุอาในอัลกุรอานอัลลอฮ์ได้กล่าว อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อุดอูนี อัสตะญิบละกุม จงเรียกข้า จงดุอาต่อข้าแล้วข้าจะตอบรับการเรียกร้องของพวกเจ้า อีกอายะหนึ่งอัลลอฮ์บอกในซูเราะห์อิบรอฮีม วะอาตากุมมินกุลลิมาซะอัลตุมู และพระองค์จะให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่พวกเจ้าขอต่อพระองค์ อายะห์ในอัลกุรอานยืนยันในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเช่นเดียวกัน ยืนยันว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับดุอาอย่างแน่นอนแต่หลายครั้งหรือบางคนเนี่ยอาจจะ มีคำถามหรือเกิดข้อสงสัยไม่ได้ถามมาโดยตรงแต่ว่ารู้สึกลึกๆว่าเอ้ยทำไม ดุอาของฉัน ยังไม่ได้ตอบรับประการแรกเลยผมจะบอกว่า เราจำเป็นต้องเชื่อตามที่อัลกุรอานได้บอก ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สัญญาว่าอัลลอฮฺจะให้ทุกสิ่งตามที่เราขอ อัลลอฮฺจะตอบรับ ดุอาที่เรา ขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อีกอายะหนึ่งว่าอิซาซะอะละกะอิบาดีอันนีฟะอินนีกอรีบอูญีบุดะอวะตัดดาอิอิซาดะอาในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ อัลลอฮฺบอกเมื่อบ่าวของข้า ถามเจ้าถึงข้าจงบอกเข้าไปว่าข้านั้นอยู่ใกล้ข้าจะตอบรับดุอาของผู้ที่ดุอาเมื่อเขาดุอา แสดงว่าอัลลอฮ์ตอบรับดุอาอย่างแน่นอนเราต้องเชื่อมั่นอันดับแรกแต่ทีนี้ประเด็นถัดมาว่า แล้วทำไมยังไม่ได้รับคำตอบก็คือว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับอย่างแน่นอน แต่บางทีเราเนี่ยรีบเกินไป คำว่ารีบก็คือเราอยากจะได้มันเดี๋ยวนี้เลยผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าคนเนี่ย ต้องการจะมีลูกใช่ไหมฮะขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้ฉันมีลูกแล้วปรากฏว่าก็แต่งงานแล้วก็ภรรยาตั้งครรภ์แต่สมมุติว่าเราไม่รู้มาก่อนว่าการตั้งครรภ์ของคนคนหนึ่งเนี่ยต้องใช้เวลาเก้าเดือน ภรรยาตั้งครรภ์ไปได้แค่สามเดือน แล้วปรากฏว่าเราขอดุอาแล้วแล้วก็รู้ว่าภรรยาตั้งครรภ์แล้วแล้วก็รู้ว่าอัลลอฮ์ตอบรับดุอาแล้วแต่ว่าสามเดือนเนี่ย เราอยากที่จะให้ลูกความรีบของเราอยากจะให้ลูกคลอดออกมาเดี๋ยวนี้เลยผมถามว่า ถ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ลูกของเราคลอดมาสามเดือนเลยเนี่ย ลูกจะอยู่ต่อไปได้ไหมก็คือการคลอดแบบนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าการแท้ง หมายถึงว่ายังไม่ถึงเวลาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เด็กคนหนึ่งเนี่ยคลอดออกมาแต่ด้วยความที่เราไม่รู้เราอยากที่จะให้ลูกของเราคลอดมาตั้งแต่สามเดือนแรก เรารีบเกินไปที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า ดุอาของพวกท่านเนี่ยจะถูกตอบรับตราบใดที่ไม่รีบซอฮาบะห์ถามท่านนบีว่าอะไรคือการรีบครับท่านนบี อะไรคือการรีบนบีบอกว่าก็คือการที่พวกท่านเนี่ยขอดุอาแล้วแล้วบอกว่าไม่เห็นที่อัลลอฮ์จะตอบรับเลยนั่นแหละคือการรีบนั่นแสดงว่าอัลลอฮ์ตอบรับแน่นอนแต่ว่าบางทีเรารีบเกินไป เหมือนกับคนที่ขอให้มีลูกภรรยาตั้งครรภ์แล้วแต่งงานแล้วภรรยาตั้งครรภ์แล้วสามเดือนแล้วบอกว่าอัลลอฮ์ไม่เห็นจะให้ลูกฉันเนี่ยคลอดออกมาสักทีหนึ่ง ใช่ไหมฮะ แต่ธรรมชาติเนี่ยเรารู้ไงว่าเด็กคนหนึ่งจะคลอดออกมาเมื่อครบเก้าเดือนแล้ว ถึงจะคลอดออกมาเป็นคน เราก็เลยไม่รีบเพราะเรารู้ว่าเราชิวๆว่าเดี๋ยว ภรรยาก็ต้องคลอดพอถึงกำหนดเวลาเราจะไม่เร่งรีบว่าจะต้องได้ลูกตั้งแต่สามเดือนสี่เดือนแรกที่ภรรยาตั้งครรภ์เพราะเรารู้ว่าพอไปถึงกำหนดเก้าเดือนแล้วเนี่ย ลูกก็จะคลอดออกมาตามธรรมชาติใช่ไม่ใช่เพียงแต่ว่าการตั้งครรภ์เรารู้ไงแต่สิ่งอื่นเนี่ยเราไม่รู้ว่าระยะเวลาที่เหมาะสมกับเราเนี่ยเมื่อไหร่ผมจึงใช้คำว่ากำหนดคลอดของสิ่งที่เราต้องการเนี่ยเราเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่เพราะบางทีสมมติเราขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้ร่ำรวยสมมตินะร่ำรวยเพื่อจะได้เป็นคนจ่ายซะกาตแต่ว่าวันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าปีแล้วปีเล่าเรายังไม่ได้รับตามนั้น ถามว่าเราไม่ตอบรับเราตอบรับแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลา ฮะถ้าเราได้รับ ทรัพย์สินในเวลานี้สมมตินะเราอาจจะไม่สามารถดูแลมันได้ก็เหมือนกับลูกที่คลอดออกมามันคือการแท้ง เราได้รับมาเราเห็นคนจำนวนมากบางทีอาจจะได้รับมรดก นะฮะหรือได้รับเงินแบบว่าฟลุกเนี่ยมาจำนวนมากแล้วมันก็หมดไปอย่างรวดเร็วถามว่าทำไมหมดไปอย่างรวดเร็ว เพราะว่าเราคือเรายังไม่สามารถจะดูแลมันได้ดังนั้นการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประวิงเวลา ยังไม่ได้ให้เราเนี่ยมันก็คือการรอคลอดนั่นเองเพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันจะคลอดเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะครบกำหนดที่เหมาะสมดังนั้นหน้าที่ของเราคืออะไรกลับมาดูตัวเราเนี่ยว่าเราทำตัวเองเหมาะสมสำหรับผู้ที่จะได้รับ ตามดุอาแบบนั้นหรือเปล่า เราขอดุอาถ้าเป็นนักเรียนขอให้เรียนเก่งได้รับเกียรตินิยมเราทำตัวเองเนี่ยเหมาะสมที่จะเป็นคนเกียรตินิยมหรือเปล่า เราขอให้ได้งานที่ดี เงินเดือนดีเราทำตัวเองเหมาะสมกับงานดีเงินเดือนดีไหมขอให้เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยสมมตินะเพื่อจะได้เป็นมือบนเป็นผู้จ่ายสกาดเรามีความรู้ในการทำธุรกิจในการที่จะหาเงินระดับนั้นหรือเปล่าเราอยากที่จะ มีครอบครัวที่ดีมีลูกที่ดีเรามีความรู้มีการปฏิบัติตัวกับตัวเองกับภรรยากับลูกๆเนี่ยได้อย่างดีหรือเปล่า ถ้าเราปฏิบัติอย่างครบถ้วนแล้วไม่ต้องกังวลอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับอย่างแน่นอนเราอย่ามัวแต่ไปเอ่อเอ่อกังวลวิตกไม่ปล่อยวางไม่มอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ไปตีโพยตีพายว่าอัลลอฮฺยังไม่ได้ให้ฉันเลยฉันขอตั้งนานแล้วเราอย่าไปโฟกัสตรงนั้นโฟกัสที่ตัวเราเองเราดูอาอย่างมั่นใจอัลลอฮ์ให้อย่างแน่นอนใช่ไหมฮะแล้วโฟกัสที่การกระทำของเราว่าเราได้ทำหน้าที่ของเราเนี่ยดีที่สุดแล้วหรือยังถ้าทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วรออย่างเดียวครับ รอวันคลอดเหมือนกับว่าสามีเนี่ยคอยให้อะไรนะอาหารเสริมภรรยาให้ภรรยากินอาหารที่ดีอยู่ในสุขภาพร่างกายที่ดีสุขภาพจิตใจที่ดีรอวันคลอดไว้ง่ายพอถึงเวลาคลอดแล้วก็ลูกออกมาก็อินชาอัลลอฮ์สมบูรณ์แข็งแรง ใช่ไหมฮะแล้วอย่ามัวไปว่าต้องคลอดเลยตั้งแต่เดือนที่สามเดือนที่สี่มันก็จะไม่เป็นเช่นนั้นนี่ก็คือเนื้อหาที่ผมอยากจะให้ เป็น ความรู้กับพี่น้องใครสนใจเนื้อหาแบบนี้เพิ่มเติมมีหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมได้ทำนะ ดูอามุสตะญาบฉบับใคร่ครวญนะฮะและอีกเล่มหนึ่งก็คืออัซการยามเช้ายามเย็นฉบับใคร่ครวญมันเป็นเซตเลยนะแล้วก็คู่มือละหมาดฉบับใคร่ครวญสามเล่มนี้นะฮะก็ เนื้อหาแบบว่าพรีเมียมนะฮะดูอามุสยาบเนี่ยราคารวมส่ง หนึ่งพัน บาท อัสการ์ดเนี่ยรวมส่ง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาทแล้วก็ คู่มือละหมาดก็เจ็ดร้อยสี่สิบ บาททั้งหมดสามเล่มเนี่ยมัน ประมาณ สองพัน กว่าพี่น้องชมคลิปนี้นะพี่น้องพิมพ์คำว่า ซี เอฟ หนึ่งหกเก้าศูนย์ ผมให้ราคาพิเศษนะฮะให้ห้าคนถ้าใครสนใจราคานี้พี่น้อง ซี เอฟ หนึ่งหกเก้าศูนย์ ราคาลดเยอะมากๆและผมให้ห้าคนนี้ราคาหนึ่งหกเก้าศูนย์และแถมอัซการ์ อัซการ์เช้าเย็นฉบับพกพาอีกหนึ่งเล่มฟรีมูลค่าหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทถ้าใครสนใจพี่น้องพิมพ์ ซี เอฟ มาได้เลยครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์